สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดียามเย็นพี่น้อง ยามค่ำ วันนี้วันที่ 21 พฤษภาคม 2567 นะครับผม ย่างมาจากบ้านแล้ว <laughs> นะครับ มาบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ มื้อนี้บ่าวเฒ่ามาหยัง จั่งมาถ่าชมถ่าฟังนำกันนะครับ แต่ว่าบอกเอฟซีไว้แล้วครับผม เพราะว่าเจ๊เพิ่นว่าสลากกินแบ่งลอตเตอรี่มาแล้ว มื้อนี้มาฮอดแล้วนะครับ เอาเจ๊แล้วเตรียมเฮ็ดเมนูหยังมื้อนี้
จ้า
เอาสวัสดีครับเจ๊
สวัสดีค่ะ
โอ้ นะครับผม
สิก้อยหอยแครง
สิก้อยหอยแครง แกะไว้แล้ว
แกะแล้วแม่หมูแกะ
ผู้ใดแกะ
แม่หมู
พี่น้องเคยกินไหมครับ ก้อยหอยแครง
ก้อยเฮ็ดคือลาบแหม
เฮ็ดคือลาบบ่
บ่าวเฒ่า
ลาบหอยแครง
แม่น คันบ้านเฮาก็เอิ้นลาบหอยแครงแหละแต่ว่าแม่หมูเพิ่นเป็นคนแคะ
ลาบหอยแครง
เจ๊สิเป็นคนปรุง
แม่หมูเป็นคนแคะ
ค่ะ
อันนี้ผักกินแกล้มบ่
แม่นนี่ ละบ่าวเฒ่าละ หน่อไม้สดสดแหม หน่อไม้สดแหม
ผักขาก็มีอยู่เด้พี่น้อง บ่าวเฒ่า
แม่น อันนี้
ป้าด อันนี้หน่อไม้
อันนี้ของบ้านเฮาเบิด ปลอดสารพิษ ปลอดสารพิษ อันนี้ บักถั่วหมู่นี่บักสดสดที่บ่าวเฒ่า เนาะ แต่ว่ามันนั่นแหละ
มันเป็นแต่กรอบดีเนาะ
ค่ะ อันนี้ปลาทู
ก้อยหอยแครง
เจ๊ก็สิไปทอดปลาทูอีกรอบ
อันนี้ปลาทูมันบ่
ปลาทูมัน
ปลาทูเค็มหรือปลาทูมัน
บ่าวเฒ่าเราซื้อมาแต่ไสบุ
แม่หมูบ่
แม่น
แม่หมูตัวพี่น้อง
เดี๋ยวเจ๊ว่าเจ๊สิไปทอดอีกก่อนเป็นหยัง
เอาแล้วแต่เจ๊ นึ่งข้าวแล้ว
เจ๊นะ พอดีใส่ข้าวพร้อม
เอาจังมาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ลอตเตอรี่มาแล้ว
มาแล้วค่ะ
ลอตเตอรี่มาแล้ว
เดี๋ยวเจ๊เฮ็ดได้กินแล้วก่อน
อ่ะ เอาจังมาเบิ่งจังมาเรียกนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวรอเจ๊เพิ่นทำกับข้าวก่อน ลาบหอยแครงพี่น้อง อันนี้ผักกินกับ เจ๊แล้วไปทอดปลาทูมันนะครับผม เจ๊เพิ่นคนแล้วท่านผู้ชม นี่ครับ
ปลาเฒ่าซิมมึงดู
ใส่จานน่ารักน่ารักก่อน
อันนี้ลาบหอยแครงเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
แซ่บแต่แซ่บ
ลาบคือลาบเนื้อเฮาเด้อบ่เจ๊
แม่นค่ะ
โอ้ พุ่นน่ะ
ใส่บักนาวเหรอเด้
ใส่แลนบ่
แต่ว่าย่านบ่าวเฒ่าว่าจาง ซิมได้บ่บ่าวเฒ่า
เอาพี่น้อง
บ่าวเฒ่า
เอาซิมดู
เอาซ้อนนี่มาต่างหากนะ
ซ้อนต่างหากดีกว่า เดี๋ยวเพิ่นสิว่ากินร้อนช้อนกลาง
นะครับท่านผู้ชม
บ่าวเฒ่าสิซิมแล้วค่ะ
ซิมให้เบิ่งนี่หอยแครงตัวใหญ่ๆท่านผู้ชม
คันจางก็บอกเจ๊ เจ๊สิได้เติม
จังได๋
เอาคือเป็นบ่เป็นตาแซ่บ
ใส่น้ำปลาจักหน่อยเจ๊หน่อยหนึ่ง
เพราะว่าต้องถามก่อนไง
แม่น พอครับ พอว่า
โอ้โห มัน
ส่ำนั้นละ
ใส่แบบ
ก็นัวแล้ว
เพราะว่าหอยแครงมันนัวของมัน
นัวนัว
นัวในตัว
ถ้าผู้กินจืดก็สิว่าพอดี แต่ที่แรกบ่ต้องใส่หยัง ผงรสพอละบ่ มันนัว
พอแล้ว พอแล้ว นัวแล้ว นี่ลาบหอยแครงท่านผู้ชม
พร้อมเสิร์ฟ
พร้อมเสิร์ฟ
นี่ครับ
โอ้ยเนาะ
อันนี้หอยแครงลวกกันเด้อพี่น้องเด้อ
ลวกแล้ว บ่ได้กินดิบดิ
โอ้ ถ้าบ่ลวกแกะบ่ได้ดิ
จักหน่อยพ่อเจ๊
โอเคนะ
เอามาท่านผู้ชมบาดเนี่ย
ได้เวลา
อันนี้ก็ทอดปลาทู ปลาทูเค็ม ปลาทูมัน
ปลาทู
ได้เวลากินแล้ว
พุ้นน่ะผัก
ผักแกล้ม โอ้ย พุ้นน่ะ
เป็นหน่อไม้สดนี่แม่หมู ข้อยก็คือมักแต่หน่อไม้
ผมมักอยู่นะเจ๊เด้อ
ส้มปลาน้อย
ส้มปลาขาวแซ่บ เป็นไง ซิมเบิ่งไปมื้อนี่ เอานั่งลงเจ๊
แซ่บ
แซ่บบ่
เจ๊ทอดเอามื้อเช้านี่
ทอดเอา
ไม่ได้กินดิบ แต่ว่ามักหน่อไม้สด
แซ่บ
เอาจังกิน ไอ้เจ๊เฮา เอาลอตเตอรี่มาให้เลือกก่อน
อุ้ย เอาแผงมา
เอาแผง
แผงมา
ไปแผงมาก่อนท่านผู้ชม <laughs> เบิ่งเมนู
แม่หมูสิไทยไปเนี่ย
ปาด
แซ่บเนาะ
เบิ่ง อันนี้พี่น้อง
ปลาทูสองตัวนี่ไหม
ลาบหอยแครง อันนี้แซ่บ เอาเจ๊มานั่งนี่เจ้า เอาเจ๊มาถืออันนี้ ผมจะข้าวนะ ถือลอตเตอรี่ขึ้นให้ผมจะข้าวนะ ยืนถือขึ้นให้ผมจะข้าวนะ เอาไว้ข้างบนเจ๊ เอาไว้ข้างข้างเจ้าไหม
เออ ก็ยังกินน้ำใหม่อยู่
เอาเจ๊ จะหันไปหยัง หันไปเบิ่งหันเบิ่งพี่ เอา ไฟคือบ่แจ้ง
เอา
เออ มา เอา บาดนี้ นี่แหละพี่น้อง ยังมาเต็มแผงใหม่ๆ สดๆ เจ๊นั่งบาดนี้เจ้า ปิดพัดลมก่อน
ปิดพัดลมก่อน
ครับท่านผู้ชม พัดลม อ่ะ
เจ๊อยากไอเด้อเด้อ
บ่าวเฒ่าสั่งไว้มื้อนั้นตัวใดก็เจ๊
เออ
เต็มแผงเลยเด้อพี่น้อง
97 93 แหม บ่าวเฒ่า แล้วก็ 85
อันนี้คือยังทันได้มีไผเอา
บ่ บ่
เพิ่งมา เพิ่งติดแล้วแรง
ติดแล้วใหม่ๆ
เต็มแผง
มันมาเลย
เอาเจ๊ ชุดที่บ่าวเฒ่าเรียกไว้ สั่งไว้ตั้งแต่มื้อแรก ตั้งแต่วันที่ 17 นะครับ 9779
แม่น บ่าวเฒ่าสั่ง
เอาเจ๊ 9779 ดึงมา
ให้เจ๊ดึงเลยบ่
ดึงมาเลยนะครับ นี่ อันนั้น อันนี้ อันนี้โซ่เพิ่นเบิ่งนำแม่เจ๊ อันนี้ 97 ดึงมาเลย 97 ชุด อันนี้ชุดสองใบ 97 อันนี้ใบเดียว สามใบ แกะนั่นออกให้หน่อย เออ
เดี๋ยวนะเจ๊
เปียกบ่ละเจ๊
บ่ค่ะ
เปียกบ่ได้เด้ เดี๋ยวขึ้นรางวัล
แม่น
อันนี้ 97 เอา 79 ทีนี้ 79 79 79 เหมือนเจนนท์ 79 โอ้ มี 579
โอ้ย งามงามตัวนี้แม่
เออ อันนี้จากนครพนมเด้อพี่น้องเด้อ ที่เพิ่นเน้นมา อันนี้บ่าวเฒ่าเอาตามนครพนมนะครับ เดี๋ยวจะเอาเลขฝันของบ่าวเฒ่าที่บ้านเนี่ย เลขฝันบ่าวเฒ่า บ่าวเฒ่าจะเอาตัวนี้อีก อันนี้บ่าวเฒ่าแล้วนะครับ มื้อนี้จะเอาชุดนี้วันนี้เจ๊ 90 นะครับ
แมงอิหยังเข้าหัวเจ๊เนาะ
90 เจ๊
โอ้ แมงเข้าหัว
90 นี่
โอ้ 190
เอามาได้ 190 เอฟซีเพิ่นก็ตีความฝันบ่าวเฒ่าเป็น 190 อยู่
บ่
เออ เพิ่นว่าเด็กน้อยผู้หนึ่ง ผู้เฒ่าอุ้มเด็กน้อยแล้วบอล
บอลกับศูนย์
บอลกับศูนย์
ผู้เฒ่ากับหนึ่ง
ผู้เฒ่าเก้า เด็กน้อยหนึ่ง อันนี้ 9009 นี่พี่น้อง นี่เอา
อุ้ย
นี่ เอา แล้วก็ 90 แล้วก็เอา 09 กลับไปนำพี่น้อง นี่เลขฝันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ เอาเลขฝันบ่าวเฒ่านี่แหละ
โอ้ย อันนี้ก็งาม บ่าวเฒ่า
มี 590 มาเจชุดเต็ม
แปด แปดก็งาม บ่าวเฒ่า
อันนี้ชุด 90 นี่เอามาแล้วบ่
8 กับ 09 อุ้ย งามอยู่
ไอ้ 590 มีบ่ในชุดนี่ มี 190 390
บ่ บ่มีแต่ศูนย์
090
ปรากฏว่าบ่มี
บ่มี 590 เลยเนาะ
มีแต่ 409
อันนี้เอา
09
5009 อันนี้ของบ่าวเฒ่าเอาส่ำนี้ก่อน บ่าวเฒ่าเอา 9779 แล้วก็ 9009 นะพี่น้องเนาะ เอาเจ๊ บ่าวเฒ่าเห็นนี่งามเลขเรือ 792 ได้ไหม เอาทั้งสามใบเลยเนี่ย อ่ะ
ปีกนี่บ่าวเฒ่า
เออ ปีกเขาว่าเป็นหยัง มี 792 มี 492 อุ้ย 792 มีสองใบ เอาต่อกันนะ
โอ้ย มีสอง
อุ้ยล่ะ
เออ
คืองามแต่ว่า
เออ นี่
792
792 นี่ครับผม เอาต่อกันได้ 792 ไหม
ได้ละ 92
เจ๊ เอามาใส่นำกันไหม 792 กันไหม
อยู่ใส่บ่าวเฒ่า
นี่ เอามาใส่ข้างหน้านำกันไหม
โอ้
โอ้
ยังมีอีกเด้ ชุดสองใบ 792 อีกเด้
เออ ใส่ 792
นี่ แม่มวนว่าจะเอาแล้ว
เอาไป ท่านผู้ชมนี่ 792
โอ้ ขอโทษ
นะครับ ก็จะได้เป็นครบ 92 ทั้งหมดห้าใบ ของบ่าวเฒ่า 25 ใบนะครับ บ่าวเฒ่าความฝันคือเอาตัวนี้ 9009 เด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับ กับ 9779 นี่เอาของนครพนม เลขความฝันของเอา 90 พี่น้อง แต่ว่าอยากเอาทั้ง 59 ทั้ง 05 ดิ เอาส่ำนี้ก่อน
ส่ำนี้ก่อน
เอาแม่จากฮ่องกง แม่กูด
โอ้ คุณแม่
ที่เพิ่นฝันว่ามี โอ้ ได้ยินเสียงคนไปบอกเพิ่น 690 เพิ่นฝาก เพิ่นได้นี่แล้วเจ๊ เพิ่นได้ลอตเตอรี่ในแอปเป๋าตัง
โอ้
200 ใบ 7997
ป๊า
ด
จะมาเพิ่นฝากบ่าวเฒ่ามา สั่งนำเจอีก ลูกสาวเจจากเมืองเลย บ่มีหมด หมดท่านผู้ชม เพิ่นเลยฝากเอานี่ เจ
ตัวใดค่ะ
9119 เอาหมด ดึงนะเจ 91 เดี๋ยวท่านผู้ชม เอา 91 9119 91
โอ้ 791
19 นำ
งามเนาะ
91 อันนี้ของแม่กูดนะพี่น้อง ของบ่าวเฒ่า 25 ใบ ของแม่กูด 9119 เอาหมด มี 291 บ่ของเพิ่นนะ โอ้ มี 191 แม่ บ่มี 291
จะสาม
นี่ 19 เพิ่นอยากได้ 291 บ่มี มีแต่ 191 กับ 791 ได้แม่เด้อ เดี๋ยวผมจะทายให้ อันนี้
อันนี้เป็นของแม่กูด
1991
แม่น
9339 พี่แตน
โอ้ 93 อีกด้วย
9339
ขอบคุณหลายๆ เด้อที่อุดหนุน มันมาเฮงๆ เด้อจ้า
9339 93 ก็ห้าใบ
อันนี้ 39
9339 อันนี้ของเจเพิ่นเลยเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ ของคุณแม่มา
อันนี้ของคุณแม่จากฮ่องกง แม่จากฮ่องกง เพิ่นว่าเดี๋ยวรอแม่ฝันดีๆ เด้อ หาเพิ่นมาบอกอีกพี่น้อง แต่ว่านี่เป็นเลขที่แม่เพิ่นมักนะครับ แม่เพิ่นว่ารอแม่เพิ่นฝันก่อน อันนี้ 9339 ได้ 91 19 93 39 อย่างละห้าใบ อันนี้ 20 ใบแล้ว 20 ใบแล้ว 8558
ของคุณแม่บ่
ของคุณแม่อีก 8558 ของคุณแม่เพิ่น 30 ใบท่านผู้ชม ที่ 9779 แม่เพิ่นได้ในแอปเป๋าตังแล้วนะครับ สลากกินแบ่งนี่แหละครับผม เพิ่นได้ 200 ใบ
ป๊อด
นะครับ โทรมาบอกบ่าวเฒ่า เพิ่นส่งมาให้เบิ่งพร้อมแล้วว่า
คือยาวแท้บ่าวเฒ่า
ต่อไปโลด ต่อไอ้ต่อข้างๆ นี่ก็ได้ของเพิ่น
นิดนึงค่ะ
58
อันนี้เป็นของแม่กูดฮ่องกง
แม่กูดครับ ของแม่กูด เพิ่นว่าเอาซอยอุดหนุนเจลอตเตอรี่นำแน่ บ่าวเฒ่า
โอ้ย ขอบคุณหลายๆ เด้อ
เออ เพิ่นว่าให้บ่าวเฒ่ามาซอยอุดหนุนเจลอตเตอรี่
ขอบคุณหลายๆ
785 หลายหลายใบเด้ มันตรงกัน
นี่
บ่
แม่น
นะครับ ของแม่กูดได้ 9119 อย่างละห้าใบนะครับ 9339 ห้าใบ 5885 ห้าใบของแม่กูด
ค่ะ
30 ใบ
ค่ะ
ของบ่าวเฒ่า 7997 ห้าใบ 0990 อย่างละห้าใบ แล้วก็ 92 ห้าใบนะครับ รวมทั้งหมด 25 ใบของบ่าวเฒ่าเนาะ เป็น 55 ใบ นี่ครับ บ่าวเฒ่าเอาในความฝันเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าอยากได้ที่จริงก็อยากได้
59 บ่
50 นั่นดิเจ เอาเจ ผมจะเอาให้มันครบ 30 ใบ
เอา 50
เอา 50 มาเจ
นั่นว่าแล้ว
50 มาพี่น้อง เอ้ย เดี๋ยว 50
โอ้ 50 งามเลย
50 มา
ดึงมาเจ ดึงมา
เอา นั่นละ
30 ใบ
มันเป็นครบ 30 ใบ ของบ่าวเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะ อุดหนุนรัฐบาลนี่แหละท่านผู้ชม ลุ้นรางวัล รอลุ้นรางวัลนำบ่าวเฒ่าเด้อพี่น้องเด้อ
ขอบคุณหลายๆ ค่ะ
เอา นี่ของบ่าวเฒ่า เอาในนี่นะครับ
ท่านผู้ชม แคปหน้าจอนะคะ อันนี้เป็นของบ่าวเฒ่านะคะท่านผู้ชม
เอฟซีตีให้อยู่เด้
990
เจ๊ลอตเตอรี่เพิ่นว่า
9 แล้วก็ 50
อย่าลืม 091 เด้อว่าซั่นนะครับพี่น้อง แต่ว่า 91 บ่าวเฒ่าตัดไว้แล้วสามตัว เดี๋ยวรอย้ำนะครับ อาจจะเขียนลงให้นำ 091 ความฝัน
อันนี้เป็นของแม่กูดจากฮ่องกงนะคะ
ของแม่กูด 30 ใบ
30 ใบ
นะครับ ของแม่กูดเพิ่นเป็นเลขมักเด้อพี่น้องเด้อ 3993 9119 5885 นะครับ นี่ครับ ได้อย่างละห้าใบก็เป็น 30 ใบ ของบ่าวเฒ่าก็ 30 ใบ
เป็น 60 ใบ
60 ใบ
ขอบคุณคุณแม่เด้อค่ะ ที่
แม่นว่าอุดหนุนเจ๊ลอตเตอรี่นะบ่าวเฒ่า
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณออกสื่อนี่แหละ ขอบคุณเลย
เอา ค่ะ บาดนี้มากินข้าวนำกัน
แม่นแม่น มามา
เอาเจ๊กินข้าวเฮาบาดนี้เดี๋ยวเก็บเด้อพี่น้องเด้อ พุ่นนะ นะครับ
มาแซ่บนำกัน
เอาให้ได้โชคได้หมานเด้อนะแม่เนาะ
ได้หมานรวยๆ นำกัน
ให้บ่าวเฒ่าได้โชคนำพี่น้อง
ค่ะ โชคบ่าวเฒ่ากับหมาน
ลุ้นซุงวด
เอฟซีกับหมาน ลุ้นซุงวด เข้าบ่เข้ากับบ่ว่ากันเนาะ เฮาลุ้นไปนำกัน
ครับ
ก้าวไปนำกัน สู้ไปนำกัน
เอามากินข้าวนำกันท่านผู้ชม
หมานๆ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ เอาเจ๊ มื้ออื่นจะไปตลาดจะพ้อปู่บ่บัดนี้
เอามื้ออื่นยี่สิบหยัง
มื้ออื่นตลาด 22
ค่ะ เอาบ่
เออ
โอ้ย
เอาเดี๋ยวจะรอเนาะ
เจ๊เข้าใจว่ามื้อฮื้อเด้ พรุ่งนี้รอลุ้นค่ะรอลุ้น
รอลุ้นเด้อ
เจ๊ก็อยากให้เพิ่นมาคือกันล่ะเขาก็อยากมาบอก
ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ